เช้าวันนี้เราก็จะมาทำ อาหารให้กับเด็กๆนะคะ เมนูที่ทำก็อย่างที่เห็นเลย พาสต้านะคะ เอาล่ะเราก็จะลวกเส้นก่อนให้สุกนะ ซึ่งวันนี้พาสต้าของเราที่จะทำให้เด็กๆก็คือจะ ทำกับ ไส้กรอกอาหรับนะคะ ตั้งกระทะให้เรียบร้อยแล้วก็ ใส่น้ำมันลงไปประมาณหนึ่ง เพราะว่าไส้กรอกอาหรับมันจะมี ความมันค่อนข้างเยอะ คือเขาใส่ มันเนื้อ ลงไปค่อนข้างเยอะในนั้น ตอนนี้น้ำมันก็ไม่ร้อนดีหรอก เราก็เอา ไส้กรอกใส่ลงไป นี่ก่อนจะใส่คุณต่อก็ทำการเจาะๆนะ กลัวมันระเบิด เพิ่มลงไปอีกนะ บางอันก็ดูไม่สวยเลยอะ เดี๋ยวเพิ่มอีกอันดีกว่า เพิ่มอีกสอง เพิ่มอีกสอง มันอยู่ในตู้เย็นมานานแล้ว นี่นะคะ ตอนนี้เส้นพาสต้าของเราก็ได้แล้วนะคะ คุณต่อต้มให้แบบนุ่มๆเลย อะไรเดี๋ยวจะเอาไปกรองน้ำแล้วก็ล้างน้ำนะ เอาล่ะตอนนี้เราก็เอาหม้อกลับมาใหม่นะคะ ใส่น้ำมันลงไป และตามด้วยเช่นเคย tomato paste ตามด้วย พริกไทยดำนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อยนะ ตอนนี้ไส้กรอกเราก็ได้แล้ว เดี๋ยวคุณต่อเอาออกดีกว่า พอดีว่าถอยกรรไกรมาใหม่ ทำไมเพิ่งจะมานึกได้อะจ๊ะ ลูกทำกรรไกรที่ซื้อจากไทยแลนด์นะคะ เมื่อกี่ปีมาแล้วอะ3 ปีที่แล้ว หัก ฉันเลยต้องถอยใหม่เนี่ย ฉันปิดไฟใช่ไหม ทำไมมันดูแบบ นั่นไง นี่นะคะ กลับมาที่ ซอส พาสต้า แต่ว่าเราใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนึงแล้วกัน ให้รสชาติมันแบบกลมกล่อม ว่าแต่น้ำตาลฉันอยู่ไหนล่ะ ไม่เยอะมากนะ ให้แบบ กลมกล่อมเฉยๆ ไม่ได้ให้จะให้มันแบบรสหวานนะคะ ใส่น้ำตาลแล้วอร่อยขึ้น เพื่อความอร่อยจะใส่ผงฟาฮิต้า แต่เราเอามาใส่ พาสต้าก็ทำให้อร่อยขึ้นเหมือนกันความหอมเป็นเอกลักษณ์ สไตล์ฟาฮิต้า ดูแบบเกรียมเลยเนาะ ก็ยังมีด้านที่ยังแบบ ไม่ค่อยสุกดี KhunTao ว่าจะตัดไอ้ส่วนดำๆออกไปนะ ได้แล้วนะคะ ตะหลิวอ่อนเกิน ไส้กรอกของเราก็ได้แล้วนะคะ KhunTao ก็จะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ไอ้ที่มันดำๆก็จะ เอาออกอย่างเงี้ย ไอ้พวกนี้มันดำเยอะหน่อยก็เอาออก ชุบ โอ้ดีงาม กรรไกรอันใหม่ดีงาม มันยังคมอยู่ไง ยังร้อนอยู่ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอา ใส่กล่อง อันนี้ค่อนข้างจะเกรียมๆไปหน่อยอะ เดี๋ยวนี้ตัดนี่ออก ดูการใช้กรรไกรของฉัน ขี้เกียจพลิกมือ อ่ะ อันนี้ได้อยู่ อ่ะ จังซี่แหละ อ่ะ ได้ ใส่กล่องเสร็จเรียบร้อยนะคะ KhunTao ก็ตัดส่วนที่แบบ เกรียมๆออกไปประมาณหนึ่งนะ นี่ถ้ามีพาสลีย์สำหรับโรยหน้ามันก็จะดูดีขึ้นมาก วันนี้ก็จะแบบ เน้นที่คาร์บแล้วก็ไขมันเต็มๆนะคะ มีโปรตีนด้วยนิดนึง เพราะว่าในไส้กรอกมันก็จะมีเนื้อสัตว์อยู่บ้างเนาะ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวกไขมัน นั่นแหละสรุปแล้วเช้านี้อาหารของลูกๆสำหรับไปทานที่โรงเรียนก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ลูกๆไปโรงเรียนแล้วนะคะ KhunTao ก็เตรียมนอนต่อ เราก็ดื่มชาคาโมไมล์ <laughs> ตอนเช้า เพื่อที่จะได้นอนหลับสบาย นะ ขอนอนต่ออีกหน่อย เพราะว่าพยายามนอนเร็วแล้วเมื่อคืนแล้วก็ พยายามแบบข่มมากสุดท้ายก็มันเหมือนแบบหลับแต่ตาแต่ร่างไม่ไป หลับอีกทีน่าจะประมาณตีสองตีสามได้ค่ะ หลับจริงๆอะนะก็เลยแบบนอนน้อย เราก็เลยต้องนอนต่อนะคะ อยากเข้ายิมมากๆช่วงเช้า ไม่รู้จะได้เข้าหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ ก็ถ้านอนหลับสบาย นอนหลับเต็มอิ่มก็คงจะได้ไปยิมช่วงแบบสายๆสิ แบบ 11 โมงนะคะ มันมีคลาส
เอาละค่ะ นอนไม่หลับหาของกินดีกว่านะคะ ซึ่ง KhunTao จะทำเป็นแบบตับหวาน แต่ว่าใช้ตับเนื้อนะ นี่ มีตับเนื้อ เดี๋ยวเราจะลองทำดู จริงๆเคยทำเหมือนกันเมื่อนานมามากแล้ว วันนี้จะทำอีกครั้ง รู้สึกอยากกินอะไรแซ่บๆนะคะ เอาน้ำเดือดแล้วนะ เราก็จะเอาตับ ลงไป ทำให้สุก นี่ใส่น้ำเยอะเกินไปเหมือนกัน จริงๆควรจะทำให้แบบพอคั่วได้ แต่ว่าไม่เป็นไรมันพลาดไปแล้วนะคะ อ่ะอย่างไรก็ตาม ที่แรก KhunTao ตั้งใจจะไปยิมช่วงเช้าใช่ไหม แต่ถ้าไม่ได้นอนเพียงพอ KhunTao ไม่ไปนะ เดี๋ยวรอไปเข้าคลาสตอนเย็นแล้วกันอินชาอัลลอฮ์คือถ้าร่างกายอ่ะมันนอนไม่พอไม่ถึง 6 ชั่วโมง ถึงแม้ว่า KhunTao อาจจะไม่ได้นอนต่อกัน 6 ชั่วโมง แต่อย่างน้อยถ้ากลับมานอนต่ออีกครั้งแบบจนกระทั่งเรารู้สึกอิ่มมีแรงอะไรอย่างเงี้ย แบบนั้นนะ KhunTao ถึงจะไปออกกำลังกาย แต่ถ้า เป็นแบบเนี้ยจะไม่ไป เพราะรู้ว่า มันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรนะคะ เราก็จะเหนื่อยเปล่านะคะ แล้วก็มันจะไม่มีประสิทธิภาพอะว่างั้นเถอะ และอีกอย่างคลาสที่อยากเข้าเป็นคลาสที่แบบ cardio แบบแรงๆเหมือนเกือบ HIIT แล้วนะคะ ประมาณนั้น คือเข้าคลาสนี้ที่ไรหัวใจจะเต้นอยู่ประมาณแบบ 160 ถึง 170 เลยทีเดียว เอาละค่ะ KhunTao ก็จะ ให้ตับสุกประมาณหนึ่งนะ ก็ให้สุกเนี่ยแหละ แต่ว่าไม่ให้สุกเกินไป เดี๋ยวตับมันแข็งมันจะไม่แซ่บเนาะ แต่ฉันก็กะไม่เป็นเหมือนกันอะ ไม่ค่อยได้ทำวิธีการเอาตับมาต้มสักเท่าไหร่ เอาละประมาณนี้แล้วกัน นะ แล้วเดี๋ยวขอเทน้ำออกหน่อย กลับมาแล้วได้ประมาณนี้นะคะ เราใส่อะไรก่อนดี ใส่หอมแขกลงไป แล้วก็วันนี้KhunTaoจะใส่พริกป่นค่อนข้างเยอะนะ <coughs> เพราะว่าที่ฉันอยากกินแซ่บมากเลย ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ดีหรอก แล้วพักหลังเนี่ย KhunTao ก็จะแบบ กินพริกค่อนข้างเยอะเราไม่รู้สึกเผ็ดอะ ซึ่งมันก็ไม่ดีอะเนาะ กินซะแบบชินเลย อ่ะต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ ข้าวคั่ว โอ้ยเยอะไปไหมอะ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน อ่ะประมาณนี้ ถ้ามันเหนียวๆไปเดี๋ยวเติมน้ำเพิ่ม ดิฉันเป็นพวกทำแบบลาบแล้วก็น้ำตก หรือว่าอะตับหวานเนี่ย เป็นพวกที่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ค่อยใส่สาระแหน่นะ เอาใส่น้ำมะขามลงไปหน่อยนึง แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ไม่ใส่ก็ได้ใส่เป็นอะไรนะ น้ำปลาก็ได้อย่างเดียวเลย แต่อันนี้เชฟเนิร์นนะ เชฟนะโซฟิเทลอะค่ะ ก็คือเคยแนะนำมาว่าแบบใช้ปลาร้าได้มันทำให้แซ่บขึ้นเพราะว่าปลาร้าเนี่ยมันมีผงชูรสในตัว คือ KhunTao เป็นคนไม่ใส่ผงชูรสด้วยไง แล้วหลังจากนั้น KhunTao ก็ทำวิธีการนี้มาตลอดแล้วมันก็แซ่บทุกครั้งเลยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวขอไปหั่นมะนาวก่อน จากนั้นเราก็จะบีบมะนาวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ ความหวานลงไปเล็กน้อย แต่ก็เช่นเคยใช้สตีเวีย KhunTao ก็ไม่ได้กินอะไรสุขภาพตลอดเวลาหรอกนะ <laughs> คือยิ่งช่วงเนี้ย ก็จะมีเหมือนกันกินดูไบช็อกโกแลต แต่ว่าฉันไม่กินของแท้นะคะ ฉันกินของก๊อปปี้ แต่ฉันก็แบบลองกินหลายอันเหมือนกัน ที่แบบ เป็นแบบ ยี่ห้อที่ทำเป็นดูไบช็อกโกแลตแต่ไม่ใช่แบบ original ว่างั้นเถอะ ก็ลองหลายยี่ห้อ ก็ลองยี่ห้อราคาถูกๆแล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่แบบ10ไปจนถึง 30 ที่แพงสุดที่ลองก็คือ 35 เดรฮัมนะคะ สรุปแล้วฉันพบว่าของราคาถูกกลางๆเนี่ยอร่อยสุดเลย <laughs> แล้วเราก็ไปแอบถามคนที่เคยกินของแท้มานะ มีน้องท่านหนึ่งก็บอกว่า เอาจริงๆของไอ้ที่ราคาถูกหน่อยอะ อร่อยกว่าของแท้ซะอีกนะคะ แต่อันนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับปากคนอะความชอบของแต่ละคนอะเนาะ KhunTao จะไม่ชอบอะไรที่หวานเกินไปนะคะ ไม่ชอบช็อกโกแลตหรือของหวานที่หวานเกินไป ชิมหน่อย เฮ้ยอร่อยแล้ว เติม น้ำตาลนิดนึง เอ้ยเติมสเตเวียเผ็ดสะใจดิฉันมากเลยจ้า
คือมันเผ็ด
<coughs> แต่ใส่สเตเวียเนี่ยอย่าเยอะ เพราะมันค่อนข้างจะหวานมาก แล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นรสหวานเลย มันไม่ควรจะหวานอะไรขนาดนั้น เราเอาไปแบบ ตัด ความเปรี้ยวหน่อย อุ้ยออกมาดูดีมากเลยอะเธอ แล้วรสชาติแบบนี้ฉันชอบแบบสีเข้มๆอย่างนี้ด้วย มีความเผ็ดแซ่บนะคะ ที่โรยไปก็คือผักชีต้นหอม อ่ะ KhunTao ใช้มะนาวไปประมาณ2 ลูกครึ่งนะ มะนาวลูกเล็กมันจะเปรี้ยวดีไง เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวดิฉันจะไปหาจานมาตักใส่นะคะ ให้มันดูสวยงามน่ากินนะคะ เดี๋ยวเอาออกก่อน มันดูน่ากินเนาะอย่างนี้ อันนี้ทำกินคนเดียว คือลองก่อนไง เดี๋ยวจะทำให้ลูกๆกินด้วย แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำเป็นผัดตับดีไหม แต่คราวที่แล้วก็ทำผัดตับแล้วเนาะ จริงๆตั้งใจจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยว แต่เอาไปเอามาฉันกลัวว่าฉันจะเหนื่อยเกิน เพราะว่าเดี๋ยวกินไปสักพักเนี่ย เดี๋ยวดิฉันต้องไปนอนแน่ๆ <laughs> อาจจะนอนสักช่วงเวลาแบบ 11 โมงอะไรเงี้ย ไม่ก็บ่ายนะคะ แบบนั้น มันต้องนอนอะถ้าวันไหนแบบนอนไม่พอมันจะ ไม่มีแรง แล้วเราก็อยากจะไปยิมด้วย ไม่ได้ไปยิมมาหลายวันละ ออกกำลังกายที่ห้องนะคะ แล้วก็มีเหตุให้ต้องอยู่บ้านทำความสะอาดบ้านนู่นนี่นั่น อ่ะ น่ากินไหม แทบไม่เห็นตับเลย เดี๋ยวฉันจะเขี่ยให้ดูตับนะคะ แล้วก็กลืนน้ำลาย โอ้ยแซ่บแซ่บ อ่ะนี่ เขี่ยขึ้นมาได้อันนึง อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะ หน้าตาน่าทานนะ นี่ก็เป็นแบบ my breakfast นะคะ นะ เวลา 9 โมงค่ะ ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรนะคะ นี่ก็จะเป็นมื้อแรกของวัน โปรตีนเยอะนะ ตับเนื้อตับไก่เนี่ย แล้ววันนี้ก็ไม่ได้ใส่น้ำมันอะไรไปด้วยนะ เอาละค่ะ
Yes! ตอนนี้ลูกๆกลับมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารเมื่อวานที่ KhunTao ทำเป็นแบบแกงไก่มาซาล่า ฉันจะบอกว่ามันอร่อยมาก เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูอีกครั้ง เพราะว่า เมื่อวานเนี้ยที่ทำอ่ะ เราได้เพิ่มอะไรบางอย่างเข้าไป แล้วมันทำให้รสชาติมีเสน่ห์มากขึ้นมากค่ะ แต่ด้วยความรีบเช่นเคย พอรีบแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็ทำ ตับหวานให้ลูกๆกินเหมือนกัน ส่วนมารยาม KhunTao ผัดตับ ปริมาณน้อยๆให้นางไปแล้วนะ ราดข้าวให้นาง ก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นอาหารกลางวันของเด็กๆนะ กินง่ายๆกันนะ
จากนั้นเราก็ข้ามไปเช้าวันใหม่เลยนะคะ ก็เป็นเช้ามืดที่ KhunTao ต้องตื่นมาทำอาหารให้กับเด็กๆอีกแล้ว วันนี้ KhunTao จะทำเมนูพิเศษและคิดว่าไม่น่าจะเคยทำคลิปมาก่อนนะ เมนูนั้นก็คือผัดไทยสไตล์ KhunTao ค่ะ เมนูผัดไทยเนี่ยเป็นเมนูที่ทำน้อยมาก คิดว่าไม่ถึง 5 ครั้งในชีวิตนะคะที่เคยทำ แล้วเอาจริงๆโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย KhunTao จะผัดเป็นสไตล์แบบผัดหมี่โคราชมากกว่า เพราะเราจะคุ้นชินกับผัดหมี่โคราชเนาะ คนชัยภูมิคนอีสานก็จะชอบผัดหมี่โคราช และอีกเหตุผลหนึ่งที่ไม่ค่อยทำพวกผัดหมี่ผัดไทยสักเท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่าการที่จะทำให้เส้นสุกอร่อยน่ากินน่ะ มันยากมากเลยนะ เอาล่ะ กลับมาที่การทำผัดไทยของ KhunTao เนาะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นไป KhunTao ก็ทำเป็นแบบน้ำซอสก่อน ก็ใช้น้ำปลา
น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็มะขามเปียกนะคะ เอาล่ะ เราก็มาเริ่มทำกันเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตอนทำเนี่ยยอมรับว่าตื่นเต้นนะ เอาจริงๆไม่รู้ว่ามันจะออกมายังไง มันจะออกมาดีหรือเปล่า แต่ก็คิดว่าดีไม่ดียังไงก็ให้เพื่อนๆดูนั่นแหละ พอน้ำมันร้อนคุณต่อก็ใส่หอมแขกลงไปนะคะ ก่อนที่จะทำคุณต่อก็ไป search หาข้อมูลว่าวิธีการทำผัดไทยเนี่ยทำยังไง ก็พบว่าเขาจะใส่หอมแขกจะไม่ใส่กระเทียมเหมือนทำผัดหมี่โคราช เอาล่ะ จากนั้นคุณต่อก็ใส่ไก่ลงไป เนื้อไก่ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อสะโพกค่ะ คุณเต่าซื้อแบบสำเร็จแช่แข็งมา มันค่อนข้างจะมีกลิ่นนะ คุณเต่าจะต้องล้างน้ำหลายรอบมาก แล้วก็แช่น้ำพิเศษของคุณเต่าก็คือเป็นน้ำไบรน์นะคะ ที่มันจะใส่น้ำตาลกับเกลือ แล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไปเพื่อแบบดับกลิ่น เอาความคาวออกมาอะไรอย่างเงี้ย ปัจจุบันกลายเป็นแบบพ่อละมุดไปแล้วนะคะ ถ้าไก่มีกลิ่นแม้แต่นิดเดียวมันจะทนไม่ได้ มันจะต้องทำความสะอาดแบบอาบน้ำขัดสีฉวีวรรณให้เนื้อไก่ จนกระทั่งแบบกลิ่นมันดีขึ้นนะคะ คุณเต่าก็ผัดไก่แล้วก็หอมแขกให้สุกประมาณนึงเนาะ จากนั้นเราก็ใส่ซอสที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ และขณะที่ผัดไปก็รู้สึกว่าสีน้ำมันไม่ค่อยสวยเลยเนาะ เดี๋ยวขอเติมซีอิ๊วดำลงไปหน่อยหนึ่งแล้วกัน และนี่เองก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมคุณเต่าถึงพูดว่ามันคือผัดไทยสไตล์คุณเต่า เพราะฉันก็มักจะเสริมเติมแล้วก็ใส่อะไรก็ตามที่ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะใส่ คืออีกนิดเดียวก็จะกลายเป็นผัดหมี่โคราชแล้วอะ แต่ดีที่ว่าไม่ได้ใส่กระเทียมลงไปไง ผัดหมี่โคราชเนี่ยมันจะต้องมีกระเทียมแล้วก็มีพริกนะคะ เอาล่ะ จากนั้นเมื่อน้ำซอสเนี่ยเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่เส้นของเราลงไป เส้นที่คุณเต่าใช้ก็ไม่ใช่เส้นจันทร์นะคะ ก็เป็นเส้นเล็กขนาดใหญ่ว่างั้นเถอะ แล้วก่อนที่คุณเต่าจะเอามาทำเนี่ยก็คือแช่น้ำไว้ตั้งแต่คืนก่อนแล้ว เพราะดิฉันเกรงว่าอย่างที่บอกไปกลัวว่าถ้าผัดแบบแห้งเลยเหมือนตามร้านที่เขาทำกันน่ะเนาะ มันจะใช้เวลานานมากกว่าที่เส้นจะสุก เราก็เลยใช้วิธีการแช่น้ำก่อน มันจะได้เร็วขึ้น แต่ว่าเอาจริงๆพอทำไปมันก็ไม่ได้เร็วขึ้นมากสักเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่มันก็ดีกว่าที่จะแบบใส่ไปทั้งที่แห้งๆเลย แต่เนาะเส้นจันทร์กับเส้นเล็กมันก็จะต่างกันไหม ถ้าจำไม่ผิดก็คือเส้นจันทร์มันจะมีความบางมากกว่า แต่คุณเต่าก็เคยใช้นะ ก็ยังรู้สึกว่ามันใช้เวลาเหมือนกันกว่าที่เส้นมันจะสุก ต้องคอยเติมน้ำอยู่เรื่อยๆเหมือนกันค่ะ คือต้องกะให้ดีอะ ถ้า ใส่น้ำเยอะไปทิ้งนานไปก็เละเลย ถ้ากะไม่ดีเส้นก็อาจจะแข็งแบบไม่สุกเลย เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ทำตามที่เราอ่านจากอินเทอร์เน็ตเลย เขาบอกว่าเมื่อใส่เส้นลงไปแล้วสักพักหนึ่งเนี่ย ก็ให้ตอกไข่ใส่ไข่เข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้คุณเต่าก็จะใช้ไข่3ฟอง เพราะว่ามีลูก3คนนะคะ วิธีการทำเหมือนแบบผัดหมี่โคราชของชัยภูมิ คือจะมีผัดหมี่ร้านหนึ่งที่คุณเต่าชอบมาก น่าจะเคยพูดไว้ในคลิปใดคลิปหนึ่งว่าปีที่แล้วหรือเปล่า ชื่อว่า ผัดหมี่ร้านยายอนะคะ เป็นร้านที่เราจะกินประจำมากตอนที่เป็นเด็กๆอะไรเงี้ย เวลาที่พี่ๆญาติๆจะออกไปซื้อเนี่ยเราจะแฮปปี้มาก อยากกินมากของเขาทำอร่อยจริงๆ มันจะมีแบบผัดหมี่ที่แบบไข่ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ โอ้โห แซ่บสุดๆ แต่ว่าณตอนนั้นคุณต่อเป็นพุทธเนาะ เราก็จะกินแบบเนื้อหมูอะไรเงี้ย แล้วตอนที่ผัดเสร็จนะ คุณต่อก็คิดถึงร้านนี้ไป search ดูว่าที่ชัยภูมิร้านนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า เหมือนจะมีอยู่แต่ว่าเป็นชื่อของอีกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงสมัยเด็กๆ เชื่อว่าคนชัยภูมิที่อยู่ในตัวเมืองแล้วรุ่นเดียวกันเนี่ยจะต้องเคยกินผัดหมี่ร้านนี้ค่ะ เอาล่ะ กลับมาที่ผัดไทยของดิฉัน ดูหน้าตาเหมือนจะแบบเส้นกินได้แล้วเนาะ แต่เอาจริงๆสารภาพค่ะ ดิฉันก็ใส่น้ำไปหลายรอบเหมือนกันนะ กว่าที่มันจะได้แบบอย่างที่เราต้องการแบบเส้นสุกจริงอะไรอย่างเงี้ย คุณต่อมีโอกาสได้ดูคลิปที่เขาแบบผัดหมี่ผัดไทยขายอะ ที่ใส่เป็นถาดใหญ่ๆตามร้านอาหารข้าวราดแกงอะค่ะ ตอนที่เขาเทลงถาดใหม่ๆอะ มันยังเป็นน้ำเยิ้มๆอยู่เลยนะ ผัดที่ถูกต้องอะมันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าปล่อยไว้สักพักเนี่ย เส้นมันจะดูดน้ำเข้าไป แล้วมันก็จะน่ากิน แต่ตอนทำเสร็จใหม่ๆมันจะมีความเปียกความฉ่ำนิดนึง เหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำขลุกขลิก มันย้อนนึกถึงตอนแรกๆที่เราทำอะ มันก็จะออกมาประมาณนั้นเหมือนกัน แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันผิดวิธีเปล่าวะ แต่พอได้ดูคลิปนั้นก็เลยแบบ โอ้ แสดงว่านี่มันคือเคล็ดลับความอร่อยนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะต้องทำให้มันเปียกๆตอนเสร็จแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าสักพักมันก็จะดูดน้ำแล้วก็ออกมาอร่อย ตอนทำไปก็หวั่นใจไปว่าแบบ จะออกมารสชาติดีเปล่าเนาะ ก็คุณเต่ามีการปรุงเพิ่มด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็คือใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไปอีก เพราะว่าผัดไทยมันจะต้องมีความหวานหน่อยเนาะ แล้วคุณเต่าก็เติมน้ำปลาเข้าไปอีกค่ะ คือปรับรสชาติให้มันกลมกล่อมให้มันพอดี มีความแบบเค็มหน่อยๆ แล้วก็หวานนะคะ ประมาณนั้น เนี่ยเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเส้นคุณเต่าเนี่ยได้แล้ว มันจะมีความนุ่มนิ่มแล้วก็มีความฉ่ำน้ำหน่อยนึง ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้คุณเต่าก็จะเอาผักที่เตรียมไว้มาโรยนะ ก็จะมี ถั่วงอกแล้วก็ต้นหอมซอย จริงๆมันต้องใช้ไอ้กุยช่ายเนาะแต่ดิฉันลืมค่ะ ดิฉันก็มีต้นหอมก็ใช้ต้นหอมแหละ มันหน้าตาคล้ายๆกันอยู่ สุดท้ายแล้วเนี่ยลูกๆก็เขี่ยออกอยู่ดี มันเป็นเพียงการตกแต่งเท่านั้น <laughs> ตอนนี้ผัดไทยของดิฉันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และเห็นไหมคะว่าถึงแม้ว่าคุณต่อจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปอะสีมันก็ยังอ่อนๆอยู่ดีเนาะ สำหรับการทำผัดไทยวันนี้ของ KhunTao คุณเต่าถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ในระดับของดิฉัน ที่เป็นคนที่ไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะ ก็เส้นออกมาสุกดี รสชาติก็ใช้ได้เลยทีเดียว แต่เอาจริงๆรสชาติมันก็จะมีความเป็นลูกครึ่งนิดนึง มันจะมีความเป็นผัดไทยผสมกับผัดหมี่โคราชอะจ้ะ ก็หวังว่าลูกๆทุกคนจะชอบนะคะ คือผัดไทยเนี่ยเป็นของโปรดของมินนะเลย แต่เราก็ยอมรับแหละว่าของเราอะอร่อยสู้ร้านไม่ได้หรอก มาดูหน้าตากันก็ผ่านอยู่นะ และเนี่ยพอดีว่ามีถั่วบดนะคะ ถั่วลิสงบดเราก็เลยโรยใส่ไปด้วย ไอ้ที่ใส่พริกเนี่ยก็จะเป็นของมินนะกับตาต้า ที่ไม่ใส่พริกก็คือของมารยำค่ะ